สหรัฐตั้งทูตจีนคนใหม่หลังจากที่ทางด้านของจีนได้แต่งตั้งทูตสหรัฐไปเมื่อเดือนที่แล้วสำนักข่าวซินหัวรายงานถึงประวัติของนิโคลัสเบิร์นว่าที่ทูตสหรัฐประจำจีนคนใหม่ โดยระบุว่าทำเนียบขาวได้เปิดเผยว่าประธานาธิบดีโจไบเดนได้เสนอชื่อนิโคลัสเบิร์น อาจารย์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและอดีตนักการทูตเข้าดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศจีนคนใหม่ ปัจจุบันเบิร์นส์ในวัย หกสิบห้า ปีเป็นอาจารย์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่สาขาวิชาการปกครองของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด โดยอดีตเคยดำรงตำแหน่งอาวุโสในฝ่ายบริหารภายใต้การนำของพรรคเดโมแครตและรีพับลิกัน ตลอดการทำงานให้รัฐบาลนาน ยี่สิบเจ็ด ปี เบิร์นเคยเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศกรีซ เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำองค์การนาโตเมื่อปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันห้า และปลัดกระทรวงด้านกิจการเมือง ซึ่งถือเป็นเจ้าหน้าที่สูงสุดอันดับ สาม ของกระทรวงเมื่อปี สองพันห้า ถึงปี สองพันแปด นอกจากนี้แล้วเขายังเคยทำงานให้กับสภาความมั่นคงแห่งชาติประจำทำเนียบขาว ภายใต้การนำของอดีตประธานาธิบดีจอร์จ เอช ดับเบิลยู บุช และประธานาธิบดีคลินตันในเวลานั้นด้วย ทั้งนี้แล้วนายนิโคลัสเบิร์น จะเข้ามาแทนที่นายเทอร์รี่ เบรนสเตด ที่ได้ลาออกจากตำแหน่งเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศจีนเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว โดยนายนิโคลัสเบิร์นว่าที่ทูตจีนคนใหม่ของสหรัฐสำเร็จการศึกษาด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ทำงานอยู่ในกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐมานานร่วม สี่สิบ ปี ซึ่งเขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงบทบาทสำคัญของผู้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำจีน จากที่หลายสิบปีที่ผ่านมาผู้ที่ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งนี้จะเป็นอดีตนักการเมืองไม่ใช่นักการทูตมืออาชีพ ทั้งนี้แล้วจีนและสหรัฐมีความจำเป็นจะต้องเร่งปรับความสัมพันธ์อย่างเร่งด่วน เพื่อที่จะสานต่อความสัมพันธ์และก็ให้ความร่วมมือต่อกัน ทั้งนี้แล้วจีนเพิ่งแต่งตั้งเอกอัครราชทูตจีนประจำสหรัฐไปเมื่อเดือนที่แล้ว เพื่อที่จะเร่งสานสัมพันธ์กับสหรัฐ